สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้ครูก็จะมาสอนการอ่านไพ่นะคะซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบต้นไม้นะคะ การอ่านไพ่แบบต้นไม้นี่ก็จะเป็นการอ่านที่สอนนักเรียนว่ามันเป็นการอ่านในเรื่องเกี่ยวกับความรักก็ได้ หรือการเงินการงานก็ได้นะคะคือเรียกง่ายๆว่า เวลานักเรียนเจอนักเรียนมีความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะสอนอ่านอันนี้มันเฉพาะเรื่องความรักแล้วมันอ่านเป็นเรื่องการงานได้หรือเปล่าก็อ่านได้นะคะ ทีนี้ในการอ่านไพ่เนี่ยเดี๋ยวครูขอลบตรงนี้ก่อน จากทีนี้ก็ เหมือนกับว่าคิดว่าแบบเอ้ยเขียนขึ้นมาก่อนแต่ก็คิดในใจว่าแบบสอนไปแล้วค่อยพูดดีกว่าเนาะ ในการวางไพ่นะคะการวางไพ่แบบต้นไม้จะเป็นการวางไพ่แบบ5ใบนะคะตำแหน่งที่1จะอยู่ตรงกลางนะคะตำแหน่งที่2บนนะคะตำแหน่งที่2จะเป็นบนซ้ายนะคะตำแหน่งที่3ก็จะเป็นตำแหน่งตรงกลางตำแหน่งที่4ก็จะเป็นบนขวาเวลาเราหันหน้าเข้าหาไพ่มันจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็น1 2 3 4และ5นะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้คือแล้วตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งรากตำแหน่งรากนี่คือหมายถึงรากของเรื่องว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะคะมันจะดีจะร้ายอะไรยังไงมันก็จะดูที่ตำแหน่งที่5ดังนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นถ้า ต้องบอกว่าถ้ามันไม่ดีในตำแหน่งอนาคตเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าข้างล่างดีมันก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าสมมติอนาคตดีเลยสมมุตินะคะสมมติอนาคตดีเลยได้ไพ่ The Sun และข้างล่างมันเป็นไพ่แย่เรื่องราวต่างๆมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะเป็นเพราะว่าเปรียบเหมือนกับต้นไม้นั่นแหละถ้าเกิดรากเน่าแล้วก็คือจบกันเลยใช่ไหมคะดังนั้นในกรณีตรงนี้เนี่ยลูกศิษย์เขาก็มาสอบถามดวงเขาก็บอกว่าในเรื่องราวเนี่ยถามบอกว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมคะทำการเปิดไพ่ตำแหน่งที่1ราชาไม้ตำแหน่งที่2 Tower ตำแหน่งที่3อัศวินเหรียญตำแหน่งที่4 Death ตำแหน่งที่5ไพ่7ไม้เอ้ยใช่ไพ่7ดาบนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นการวางไพ่แบบต้นไม้คือแบบ มันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคือเหมือนตรงนี้เป็นลำต้นนะคะเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเป็นแบบเป็นใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาตรงนี้ ทีนี้ในตรงลำต้นนะเขาตัดแค่นี้ไอ้ตรงนี้ตำแหน่งที่5ใช่ไหมคะก็จะถือว่าเป็นรากของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ในจริงๆแล้วพอเวลาอ่านปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเอาตำแหน่งอนาคตอะมาบวกกันกับตำแหน่งที่5คือ4อ่านกระทบ5ก็จะทำให้ทราบความหมายว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงทีนี้เรามาดูกันนะคะเรามาดูกันอย่างเช่นตำแหน่งที่1เนี่ยมันเป็นราชาไม้ ไพ่ราชาไม้ราชาไม้เนี่ยนะคะจะเป็นไพ่ที่มีเสน่ห์คือดังนั้นมันหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเจ้าชะตาเจอใครสักคนหนึ่งราชาไม้มันก็จะอยู่ในตำแหน่งดวงเลยใช่ไหมคะหรือ ถ้าเพิ่งเลิกไป ก็ยังอยู่ในดวงอยู่เหมือนกัน คือตำแหน่งที่1จะเป็นสถานการณ์เจ้าชะตา ตำแหน่งที่2นะคะ ตำแหน่งที่2เป็นอดีต ตำแหน่งที่3ปัจจุบัน ตำแหน่งที่4อนาคต ตำแหน่งที่5สิ่งที่ซ่อนอยู่ ตำแหน่งที่1ได้ราชาไม้อ่านว่าอะไร การที่ได้ราชาไม้มันเป็นการอ่านนะคะ มันเป็นการอ่านที่จะบอกให้ทราบว่าสถานการณ์เนี่ย ถ้าเกิดในอดีตเขามีการเลิกลากับคนรักมาใช่ไหมคะ มันก็ยังจะ เขาเรียกว่าจิตใจก็ยังจะนึกถึง ดังนั้นก็ยังจะมีผู้ชายคนนี้อยู่ในดวงของเรานะคะ ตอนนี้ในตำแหน่งที่2นั้นเป็นอดีต มันก็จะเป็นการบอกให้ผู้อ่านเนี่ยทราบว่าในอดีตเนี่ยเขามีการเลิกลากับคนรักมานะ หรือมีปัญหามา แล้วปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันเป็นไพ่อัศวินเหรียญ ถ้าปัจจุบันเป็นไพ่อัศวินเหรียญหมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าเขาอาจจะมีใครบางคนเข้ามาใหม่ก็ได้ มันแปลได้2แบบนะคะ แปลว่าสถานการณ์เรื่อยๆเหมือนที่เคยเป็นมา คือหมายถึงว่าถ้าเกิดเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเรายังเซ็งๆช้ำรักกับเขาอยู่ การที่ได้อัศวินเหรียญอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันก็คือหมายถึงฉันก็ยังเซ็งผู้ชายคนนี้อยู่ ยังเซ็งผู้ชายที่เป็นราชาไม้อยู่ หรือหมายถึงว่า ผู้ชายที่เป็นราชาไม้เนี่ยที่เรามีปัญหาเราเลิกลากันไปเนี่ยไอ้เลิกลากับส่วนเลิกลา ปัจจุบันมีคนเข้ามา แต่คนเข้ามาเขาเป็นอัศวินใช่ไหมคะ นั่นก็คือหมายถึงว่าคุณสมบัติจะต่ำกว่าราชา คือคนที่เราชอบนะเป็นราชาไม้ใช่ไหม ราชาไม้จะเป็นผู้ชายที่จัดว่ามีเสน่ห์ที่สุดในบรรดาไพ่ราชาทั้งสี่ไม่ว่าจะเป็นราชา ไม้ถ้วยดาบเหรียญเนี่ย ราชาไม้เขาจัดว่ามีเสน่ห์ที่สุด ไม่จำเป็นต้องหล่อนะคะ แต่เป็นคนมีเสน่ห์ รู้จักว่าจะต้องพูดคุยเอาอกเอาใจอะไรยังไง เขาจะเป็นลักษณะแบบนั้น ราชาเหรียญจะทื่อ คนกลุ่มเหรียญจะทื่อๆ แต่ว่ามีความจริงใจแล้วก็ค่อนข้างจะมั่นคง คือดังนั้นถ้าเกิดว่าได้อัศวินเหรียญ อัศวินน่ะก็จะศักดิ์ต่ำกว่าราชาใช่ไหมคะ แต่การได้อัศวินเหรียญ เป็น <coughs> การบ่งบอกว่าผู้ชายคนนี้ แน่นอนมีเสน่ห์ไม่เท่ากับราชาไม้อยู่ละ แล้วมีอะไรต่ำกว่าอีก หน้าที่การงานก็อาจจะต่ำกว่า หรืออายุก็อาจจะต่ำกว่า เรียกง่ายๆว่าคุณวุฒิวัยวุฒิเนี่ยอาจจะต่ำกว่าก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆเลยเสน่ห์น่ะสู้ไม่ได้ แต่ว่าอาจจะมีในเรื่องเกี่ยวกับความจริงใจหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มากกว่าก็ได้นะคะ คืออัศวินเหรียญเนี่ยเขาจะใช้ในลักษณะตรงที่ว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างโอเคนะ คือตำราเขาจะบอกเป็นคนที่ค่อนข้างโอเคจริงใจ เขาจะใช้ในลักษณะนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างโอเค มีความจริงใจ แล้วก็ถ้าในการทำงานเขาก็บอกว่าโดยส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็อยากจะให้การสนับสนุน เป็นเพราะว่า ดูแล้วเป็นคนที่ มีความรู้สึกว่าเราไว้ใจมอบหมายงานหรือให้ทำอะไรอย่างเงี้ยได้ ก็จัดว่าเป็นคนที่ค่อนข้างโอเคนั่นแหละ คือดังนั้นถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาเจอสมมุติว่าไม่ใช่สถานการณ์อย่างที่บอกมันเป็น2แบบนะ คือหมายถึงแบบ ก็ยังแบบสถานการณ์ toxic อยู่กับผู้ชายคนนี้แบบเรื่อยๆ เป็นเพราะว่าอัศวินเหรียญมันอ่านได้ว่าเราเจอคนใหม่ อ่านได้2แบบนะคะ 1 คือเราเจอคนใหม่ คุณสมบัติด้อยกว่าผู้ชายคนเดิมที่คบ กับ2 เราไม่ได้เจอใครใหม่ ความสัมพันธ์ก็ยังเกี่ยวข้องอยู่กับคนเดิมนี่แหละแล้วมันก็ toxic อยู่อย่างนั้นสถานการณ์ดำเนินมาแบบเรื่อยๆเคยเซ็งๆเสียใจยังไงสถานการณ์ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะชวนน่าเบื่อน่าเซ็งอย่างนั้นมันอ่านได้2แบบ ก็เราก็อ่านได้2แบบอย่างนี้นะคะและอนาคตล่ะอนาคตเป็นไพ่เดทนั่นก็คือหมายถึงว่าสมมุติว่า ถ้าเขายังคบอยู่กับผู้ชายคนเดิมสถานการณ์มันยังเป็นอย่างเดิมอยู่ใช่ไหมคะมันก็จะส่งผลว่าในอนาคตเป็นไพ่เดทคืออะไรคะ เลิกลากันอีกทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นไงคะเจ็ดดาบคือทะเลาะกันมีความไม่ไว้ใจกันอาจจะด่าทอกันได้ก็ได้ เจ็ดดาบเนี่ยบางทีด่ากันขึ้นเฟซเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าในกรณีตรงที่ว่าเขาเจอคนใหม่ล่ะ ถ้าเขาเจอคนใหม่เป็นอัศวินเหรียญสถานการณ์จะเป็นยังไง แน่นอนว่าเราจะเจอคนใหม่ที่เสน่ห์ไม่เท่าคนเก่าเราก็อาจจะรู้สึกเปรียบเทียบได้ในใจว่าแบบ ไม่ค่อยเท่าคนเก่าเลย แต่อัศวินเหรียญเขาจะเป็นคนที่มีความจริงใจในการคบหาใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เป็นไงคะค่อยๆความสัมพันธ์ก็ค่อยๆคืบคลานไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีคือเป็นยังไงคะเราอาจจะหลงไปแล้วก็ได้ ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมหลงอ่ะ คือไพ่เดทเนี่ยนอกจากแปลว่าเลิกแล้วมันแปลว่าหลงรักได้นะคะคือหลงแบบหลงมากหลงแบบ ไม่มีคำอธิบายอ่ะคือในตำราเขาใช้คำว่าไพ่เดทเนี่ยถ้าเวลาหลงนะคะมันจะหลงจนหน้าหมั่นไส้คือหมายถึงแบบหลงชนิดตรงที่ว่าแบบเหมือนที่คนแก่ๆรุ่นพ่อแม่เราเขาจะพูดว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะไรอย่างเงี้ย ชี้เป็นนกอะไรก็ว่าตามกันชี้เป็นไม้ก็ว่าตามกันคือแบบไม่ขัดอกขัดใจกันเลยอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะคือในกรณีแบบเนี้ย ถามว่าทำไมอยู่ดีๆอ่านเป็น ไม่เลิกล่ะทำไมถึงอ่านว่าหลงเป็นเพราะว่าฐานดวงเห็นไหมคะตำแหน่งที่5เนี่ยฐานดวงตำแหน่งรากของเรื่องมันเป็น7ดาบ7ดาบว่าแน่นอนลูกศิษย์จะอ่านว่าเป็นรักซ้อนก็ย่อมอ่านได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในลักษณะของตรงที่ว่าถ้าเราอ่านขั้นกลางความหมายในเรื่องเกี่ยวกับการหลงไหล การคอมไบเนี่ย การคอมไบคือความหมายเหมือนกันเนาะ เดทแปลว่าหลงเจ็ดดาบแปลว่าหลงก็อ่านได้ว่าแบบถ้าสมมุติว่าคุณเจอผู้ชายคนใหม่คุณจะหลงเยอะมาก แล้วบางคนก็เลยบอกแต่ไพ่มันไม่สวยเลยอ่ะก็นั่นแหละมันก็เลยต้องระวังเป็นเพราะว่าการหลงมากๆแบบนี้อาจจะทำให้ไม่ได้เช็คอะไรว่าคนคนนี้มีประวัติอะไรหรือเปล่า คือแน่นอนว่าคุณสมบัติของอัศวินเหรียญเนี่ยในภายนอกมันดูเป็น Family Man มันดูเป็น Family Man มันดูดีมากเลยมันอาจจะทำให้เราไม่เช็คเราอาจจะมีความรู้สึกแบบ เจอที่ดีละ เจอที่ดีละเจอคนดีละหรืออะไรต่างๆอาจจะทำให้แบบไม่ได้เช็ค การไม่ได้เช็คเนี่ยนำพาไปสู่สถานการณ์ที่ควรระวังบางทีเราอาจจะเจอใครที่น่ากลัวก็ได้ลูกค้าครูเคยเจอนะ คือได้คนแบบเป็นอัศวินเหรียญอย่างเงี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่าฉันได้ Family Man แล้วดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยตรงสเปคทุกอย่างเลยดูซื่อๆจริงใจหน้าที่การงานดีปรากฏว่าเป็นคนช่างควบคุมค่ะทำตัวแบบ stalker คือตำราก็เรื่องหนึ่งนะนักเรียนแต่การอ่านแล้วนำไปกระทบกับไพ่ทุกใบความหมายมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่ง คือดังนั้นเนี่ยที่นักเรียนอ่านว่าแบบเจอคนใหม่แล้วเขาซ้อนหรือเปล่าครูอะไรเงี้ยอ่านแบบนั้นก็ได้ค่ะคือเรียกง่ายๆแต่ตอนช่วงต้นน่ะต้องระวังในเรื่องการลุ่มหลงจนมากเกินไปนะคะต้องระวังตรงนี้ก็ประชาสัมพันธ์การเรียนไพ่นะคะถ้าใครสนใจจะเรียนไพ่กับครูนะคะก็สามารถมาสอบถามได้ที่ line official @trendytarot นะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ หวังว่าคงได้ความรู้กันไปพอสมควรนะคะ